เรื่องของทุ่นระเบิดอันนี้คือในเวทีโลกเนี่ยในเวทีการประชุม
ค่ะ อืม
Ottawa เนี่ยก็ทางกระทรวงการต่างประเทศเนี่ยก็ได้มีการแถลงแจกแจงว่ามันมีหลักฐานอะไรบ้างที่ทำให้เชื่อว่า ฝ่ายกัมพูชาเนี่ยเป็นผู้ที่มาวางทุ่นระเบิดในดินแดนของไทย คือทุ่นระเบิดเนี่ยมันคือเครื่องกีดขวางทางทหาร
ค่ะ
ซึ่งสามารถวางได้ไหมวางได้แต่ต้องไปไว้ในดินแดนของคุณนะฮะ
อืม ค่ะ
จะมาไว้ในประเทศอื่นๆเนี่ยไม่ได้
อืม
เพราะเวลาเกิดความสูญเสียมันเกิดในประเทศอื่นๆ สังเกตไหมฮะเวลาเหยียบทุ่นระเบิดได้รับบาดเจ็บหรือเสียหายอะไรพวกนี้จะเป็นประเทศไทยทั้งนั้น
ค่ะ
กัมพูชาไม่เป็นเลยนะฮะ
ใช่
มีทหารกัมพูชาขาขาดไหมฮะ
ยังไม่เคยเห็นข่าวเลยอืม
ยังไม่เคยได้ยินข่าวนะฮะ คือกัมพูชาเนี่ยเวลาเขาจะออกข่าวอะไรต่างๆเนี่ยจะบอกว่าทหารบาดเจ็บแต่เราไม่เคยเห็นเลยนะฮะว่ากัมพูชาเหยียบกับระเบิดขาขาด
ค่ะ
เสียชีวิต
อืม
แปลกไหมฮะ
แปลก
แล้วมาทำไมมันมาอยู่ในประเทศไทยฮะ
ค่ะ
และเป็นกับระเบิดใหม่
อืมอืม
นะฮะที่ถูกวางเอาไว้คำถามอยู่ที่ว่าเราจัดฉากหรือเปล่า เราจะจัดฉากไปทำไมฮะ
อืม
จัดฉากให้เกิดความสูญเสีย
นั่นสิคะอืมอืม
ให้เกิดอะไรขึ้นถูกไหมฮะ ตรงนี้เองฮะเหตุการณ์ทุ่นระเบิด PMN-2 นะฮะที่ถูกฝังใหม่ในเขตแดนไทยฮะเป็นจุดหักเหสำคัญครับที่ทำให้กัมพูชาตกอยู่ในสถานะเพลี่ยงพล้ำอย่างรุนแรงต่อสายตาประชาคมโลกนะฮะคือตอนนี้ทั่วโลกมองกัมพูชาแล้วครับว่าเป็นผู้ร้ายเพราะอะไรฮะรายงานจากผู้สังเกตการอาเซียนไทยก็คือ AOT นะฮะระบุชัดเจนทุกมิติฮะทั้งพิกัดอยู่ในไทยฮะร่องรอยฝังใหม่ก็ปฏิเสธไม่ได้และทุ่นระเบิดยุทธวิธีสอดคล้องกับการปฏิบัติการของกัมพูชาโดยตรงเมื่อข้อเท็จจริงถูกตีแผ่อย่างตรงไปตรงมากัมพูชาจึงไม่สามารถตอบโต้ด้วยเหตุผลหรือหลักฐานได้และต้องถูกบีบให้ต้องย้ายสนามรบฮะพื้นที่แห่งความเป็นจริงไปสู่พื้นที่ของอารมณ์
อืม
ภาพลักษณ์และเรื่องเล่านะฮะพูดง่ายๆไปสู่โลกที่มันไม่มีความเป็นจริงนั่นเอง
ค่ะ
ซึ่งเขาถนัดมากนะฮะเวทีนี้นะครับเขาเรียกว่าเหมือนเวที fake news นะฮะ
อืม
เวทีมนุษยธรรมเวทีสันติภาพเนี่ยแล้วก็ดราม่าในสิ่งที่ตนเองต้องการนะครับการเปิดฉากโจมตีกำลังพลฝ่ายไทยในพื้นที่ภูผาเหล็กพานหิน8ก้อนที่ศรีสะเกษฮะเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาเป็นการเบี่ยงประเด็นพยายามหนีข้อเท็จจริงที่ตอบไม่ได้ฮะกัมพูชารู้ดีหากมีการสนทนา ในกรอบพิกัด GPS ภาคสนามร่องรอยการฝังใหม่และการวางทุ่นระเบิดนะฮะก็มีผลลัพธ์แพ้อย่างหมดรูปจึงเลือกที่จะสร้างเรื่องเล่าใหม่ที่ปลอดภัยกว่าครับอ้างว่าตัวเองเป็นผู้รักสันติภาพผู้ยึดหลักความมั่นคงในสนธิสัญญาและพยายามบิดเบือนให้ไทยกลายเป็นผู้ไม่สนับสนุนมนุษยธรรมทั้งหมดนี้คือความพยายามหนีออกจากสนามข้อเท็จจริงไปสู่สนามแห่งความรู้สึกฮะซึ่งกัมพูชามักใช้เป็นวิธีประจำเมื่อเพลี่ยงพล้ำในเวทีโลกเมื่อภาพลักษณ์ถูกสั่นคลอนจากรายงานของ AOT กัมพูชาก็ต้องพลิกบทบาทเป็นผู้ถูกกระทำอีกครั้งฮะใช้สูตรเดิมที่เคยทำมาหลายครั้งนะฮะก็คือกล่าวหาว่าไทยเป็นฝ่ายคุกคามอ้างมนุษยธรรมบังหน้าเรียกร้องความเห็นใจจากต่างประเทศวาดภาพตัวเองเป็นประเทศเล็กที่อ่อนแอและ เผชิญกับคู่กรณีที่ใหญ่กว่านะครับพูดง่ายๆประเทศใหญ่รังแกประเทศเล็กเขาพยายามพูดอย่างนี้
ค่ะ
ทั้งหมดถูกออกแบบให้เกิดความดราม่าเบี่ยงเบนความสนใจออกจากคำถามสำคัญเพียง3ข้อนะฮะ
อืม
อันนี้คือข้อเท็จจริง ทำไมทุ่นระเบิดเนี่ย ของกัมพูชาแบบที่กัมพูชาใช้ถึงมาอยู่ในประเทศไทยเขาตอบไม่ได้ทำไมร่องรอยการฝังระเบิดจึงเป็นร่องรอยใหม่นี่เขาก็ตอบไม่ได้
อืม ค่ะ
ทำไมจึงพบทุ่นระเบิดในพื้นที่กัมพูชาได้เคลื่อนกำลังเข้ามาก่อนเกิดเหตุอันนี้เขาก็ตอบไม่ได้นะครับตรงนี้ครับล้วนชี้ไปทางกัมพูชาว่าเขาไม่สามารถตอบข้อเท็จจริงอะไรต่างๆได้เลยนะครับจึงต้องเปิดฉากยิงทหารไทยโจมตีทหารไทยเพื่อสร้างภาพลักษณ์ทางมนุษยธรรมประวิงเวลาเพื่อสร้างความสับสนให้กับสังคมโลกนะฮะปั้นเรื่องใหม่เล่าเรื่องใหม่ให้ตนเองเป็นฝ่ายถูกกระทำฮะ
อืม อืมค่ะ